ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้คุณถามจริง
ถ้าถามกูอะกูว่าถ้าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อะซิลเวอร์ดีกว่า
รถ มีตามตอนนั้นไหม
เห็น
ออกอะไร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 ที่แรกที่แรกออกอะไร
กันเลยเหรอ
ออกเกม
อ่ะพี่มึงดีๆไอสัตว์
จะย้ายเห็น
เอาดีๆเอาดีๆออกอะไรออกอะไร
กูพูดจริงอะเห็นฝั่งตรงข้ามแล้วออกเกมเถอะ
แรก
โอ้ชีวิต
ออกอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะออกไทฟอร์สไป
สไตล์เบรกก็ได้ไม่ก็
เออสไตร์เบเกอร์
แทงเลยก็ได้สไตล์เบเกอร์
แต่ ออกไทฟอร์สดีกว่าเพราะว่ายังไงบอทมันก็วิ่งเข้ามาใส่เราอะ
ใช่ใช่บอทวิ่งใส่ละออกเป็นอันนี้ก็ได้
ออกไทฟอร์สเออ
500
เราเล่นเป็นของแท้งอะของเล่นเหมือนของเซตอะของแท้งอะเนาะแล้วก็ขึ้นแบบ
อืม
อ๋อ
เวอร์หลอดอะไรของแท้งอะที่มันถึกๆอะ เดือเยอะๆอะ
ไอเฮียเทียสามอัน ดีดีดี
แหวนโทโมเอะ
ใช่ไงก็ดูด้วยตัวอะไรอะไอ้เหี้ยตัวเวทสามตัว ดักซิว
ออดาเมจ
<laughs> นอติลุสนักซิวไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
เวทสี่ตัว
นอติลุส hitbox skill Q โคตรใหญ่อะวักแล้วมันไม่เหมือนปกติอะไอ้นี่คือโดนตรงไหนมันก็ hook อะ
มึงไม่เห็นระบอเรือยักษ์อะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วแม่งไม่ปลาปกติมักแม่งบินมาเป็นยานอวกาศเลย ตายนะ
ตายนะ
ตายจริงไอ้เหี้ยเคยโดนแล้ว
อ๋อเก็ตละ
เดี๋ยวพ่อคีโมมาเร็วจังวะ
เนี่ยมันเอามาอันแรกเลยทีโม่อะ
เออเหี้ยเจอมาตาหากูเข้าไงวะเนี่ย
เออไม่
เจอนอติลุสกูยังสบายใจกว่านะ
โอ้ยอยาก เอา
มาดิไอ้เหี้ย อ้าวมาตาไม่มี
เยอะเลยไม่ต้องกันว่า
โอ้ย
ซีซีแต่มี
ดูก่อนพี่
ฆ่ามันฆ่ามันตีตีที่เออแล้วก็วิ่ง
โอ้โห
วิ่ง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 
อู้ กูว่าแล้วไอ้เวน ดูดิดูดิดูดิมัน
โอเคเลนล่างไหวอยู่เลนล่างไหวอยู่มันไม่มีซีซีมาขัดกู แต่เลนบนนะ
พอได้พอได้พอได้
พอได้อยู่นะ
อืม
ไม่แย่ไม่แย่ เอ้ยพี่มาร์คนะ
เด็ดเกมเอาไหวเว้ยกู ยีมันบิวอัพเลดเกมมั้ง เลดเกมตีตัวเลือดเยอะๆโหดมากยีอะ
ระวังระวังพี่ระวัง
เรียบร้อยบอด
ไง
แตก
มันโดนอ่ะมันเจ็บไปเฉยอ่ะแต่ว่ามันเห็นอยู่
ต้นเกมอ่ะ น่ารำคาญเหี้ย
เออ
อืม
มันละหาแม่ง คิวคิว
ใกล้ตายแล้ววิ่งไวเจอกูรักเจอกู ด่าได้มันเป็นบอทด่ามันได้
เคลินเอาอะไรมาวะโอ้เคลินเอาโกดมา
เขาเอาทีพีกัน
น่าจะเล่นครั้งแรกมั้งเนี่ย
โอ้
โอเค ยืนได้อยู่ไอ้สัส
skill Q ไปไหนอะ
เออ
ตีมันไปตีไปไอ้นั่นตีมันไปพี่เอาไอ้นี่
ถือว่าเคลินเป็น พอ นั่นได้
ทำไมพี่ได้วะ
อ๋อพี่ตีนี่เลย
เจอกันเจอกันสองคนลงคนละไม้คนละมือ
สวย กลับบ้านละดันเลยดันเลย
รักก็ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะ
ไปตีป้อมมาเลย
โรดบอกรักก็ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะ
ไม่เท่าไหร่ดิเหี้ยมันโดนใบอ่ะ
มึงพูดว่าอะไรไปตีป้อมมัน
เอ้ยใกล้ได้แล้วว่ะ
มันตีได้เว้ย
ไอ้เหี้ยแต่
เออ
DOOMBOT ไอ้ตานั้นที่เราเล่นกันไอ้เหี้ยแม่งป้อมติดไฟสัสคุย อะไรนะป้อมเราก็ไม่ใช่เพื่อนเหี้ยยังติดไฟ ที่ดูพี่ยาพี่เจออะป้อมฝั่งเราแม่งติดไฟได้เว้ย
โอ้ยพ่อมึงตายเฮียช่วย เว้ยไอ้สัตว์
ดู
แม่งเอ้ยกลับก็ตายเหมือนเดิม
เจอ เนี่ยตายนะผู้ไทยได้เตือนเอาไว้ตายนะรักอ่ะ
เรียบร้อยเลยเฮีย
เดี๋ยวร้อยผู้ไทยกูโดน ตัวแรกอะไรอะ ตามหา Fiddlesticks ตัวจริง
พี่โดตัวจริง
ดูแมป
แบบ ตัวไหนตัวจริงอ่ะวิ่งหาเลยต้องรีบวิ่ง
ไม่รู้ไอ้นี่ตัวปลอม
เหรออ๋อมันเสกเรื่อย
ใช่ใช่มันใส่กันเรื่อย
หนึ่ง สองสาม
เออพี่โดด
ใช้แค่สามอัน
ไม่ใช่พี่โดดใครวะมา
ชาร์จ
ๆเอ้าตัวจริงเจอแล้วสวย
โอเค
ได้มังกรเค็มโอ้กูอยากได้
ๆสวย
เฮ
มังกรลมไม่ก็มัง้กรไฟวะ
เมื่อกี้ ถ้าแกไม่อัตตีนี่พี่แฟดไปตีแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันกด W มันกด W มันกด W ไม่มันกด
พี่ถอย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 
W
ว้า
ตายซะ
โอเคเออตาย เฮ้ย
วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยกด Q วิ่งเลยถ้ามี Q อะ
เฮ้ยทีวีขึ้นบนนะสองตัวเลย
วิ่ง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 โอ้โห
ลาก่อนนะครับ
เหี้ยพ่อ
น้องกูโดน slow slow เรื่อยๆเลย
มาทา
สโลจากอะไรอะคำสาปเวก้า
อืม
แม่งตีสโลจัดเยี่ย0.9ไอ้สัตว์ตี0.9
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจะฆ่าได้แล้ว
โอ้โห
อะไรวะ
เฮ้ยต้องอัพ W นี่หว่าลืม
อะไรปุ้ย
โอ้โห
ตีป้อมอยู่เพื่อนกูตีป้อมอยู่ อ๋ออ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อุ้ย อยากเอาพี่
อะไรปุ้ย
ไลนิ่งอ่ะ
เป็นอะไรนี่เหรอ
ถ้าเรากดชาร์จใช่ไหมพี่กดชาร์จ กดแซดชาร์จเต็มอ่ะแม่งมันฉีกพี่
อ่า
โอ้ยเคสลินมันทำอะไรของมันวะ
อ๋ออัปเกรดอะนะ เออใช่เอ้ย มันธรรมดามันก็ได้นี่หว่า
มันฉีกพี่
นี่เคสลินทำเหี้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยอย่างเอาเหี้ยคนสายฟ้าไม่อย่างตึงเหี้ย
ถึง
ฟาร์มได้ส
มันก็
ไอ้เชี่ยแม่งผมเพิ่งรู้แม่งมีชิ่ง
คุย
แสดงผมเพิ่งเล่น
มาตาหัวคุย
เล่น
เฮ้ยเฮียมันแฟด
เดี๋ยวสิมาร์กวาดคลิปอยู่เพื่อน
ไม่รู้ว่ามีใครบอกผมด้วย เอาเลย ได้ปะ เชื่อมเตะ <laughs> รู้เลย เรียบร้อย
โอ้โหมาทีพีลงมาอีกตัวนึงอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่หนึ่งร่วงว่ะ
ไม่ใช่ตัวหนึ่ง สองเลยเหี้ย
มึงพูดอะไรนะ
มันบ้าพูดถาม
มึงพูดว่าอะไรนะ
มันบ้า
ลงมาอีกตัวหนึ่งไงเหี้ยแล้วมันโผล่มาสองตัว
มึงพูดว่าหนึ่งตัวเหรอ เมื่อกี้นี่แปลกๆนะตัวหนึ่งแปลกๆ
อืม
โอ้ยลม
อ้าชิ่งทำไม
ลมไปหามึงแล้ว
ใครลงมาไม่รู้
ลมลมลม
เอาลม
ไอ้นี่ด้วยไม่ใช่แค่ลม
ตักด้วย
ว้า
กูเห็นอะไรวะ มาแล้ว วิยะเอาไว้น้อง
กูสู้อะไรมันได้เนี่ยไอ้สัตว์
มาแล้ว
กูสู้อะไรมันได้วะพี่ แต่โคตรถึกเลยมึง เมดจริงไหม
วันบุได้ วัน น้อง
บูไดบูไดเพื่อน
อ่อนไว้
นั่นแหละนั่นแหละเออ
ตีด โอ้
มากูไทยมาจัดการแม่งไอ้เนี่ย
หลอดเมื่อกี้กูโดนคิวเคลินยิงใส่คิวกิ้งมาหากู
เฮ้ยมีคนเทลงไปมีคนเทลงไป
ลงกิ้งในของ
คนเทลงไปผู้ไทย
เรียบร้อยผู้ไทยบอกแล้วไง ตายดิรออะไรล่ะ
โอ้โห
ดันคีบดีกว่า กิ้งสู้ใครไม่ได้เดินในความเร็ว
สวย
ดึมสัตว์แปดไอ้เหี้ย แปดแล้วแปดแล้ว
เกม
เอออะไร
ไม่รู้อะไรไม่รู้
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
สวย
สวยผู้ไทย
What the hell แล้วเอ้า ทำไมคิดลินไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ
ที่นี่เราอ่ะ
เออทำไมคิดเราไปอยู่ตรงนั้น <laughs> เห็นแต่ว่าตายแล้วเห็นแต่ว่าตายแล้วก็เห็นแต่
ไม่รู้อ่ะ
ศพมาอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ ชิบหายแล้วตัวกูสี่ตัว ช่วยด้วยครับ ฮะ คาตัดคาตัดคาตัด
ทำลายอะไรพี่เต้าอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
มีคนเทมีคนเทมีคนเทลงไปอ่า อ่าอ่า
เรียบร้อยทำลายคริสตัลครับต่อ ทำลายคริสตัลมัน
คายมันก่อนคายนี่ก่อน
ข้างบนใช่ไหมข้างบนใช่ไหม
ตรงนั้นนะรถตรงนั้นตรงนั้น
เห็นแล้ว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 
ว่ามึงขจันปล่อยยังเลยเวน โอเค
เดี๋ยว
ล่าง
กันคลิปล่างให้เดี๋ยวพี่กันให้อย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 ยโอ้ยช้าโอ้ยโอ้
โอ้แม่งโดนป้อมเลยนะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เออ
โอ้ย
พ่อมึงอะ ไม่มีใครสนใจเลยหรือ
ตีคิตันต้องตีคิตันไว้คาตาอะค่อยไปตีตัวจริงซึ่งไปไม่ได้
ไปไม่ได้มันดันเข้ามาแล้ว
ชิปล่างมันดับ
โอ้ไอสัตว์พ่อมึงอะ แต่แท้ใหม่แต่หัวเนี่ย
ไปเจออะไร
เฮ้ยใครเอออ๋อนี่ตัวใหญ่จังวะ เฮ้ยกูโดนตันเออเออ
โอ้โห
ทันปะวะ
อะไรวะ
ทันปะ
ไม่ทันแล้วคาตาอะมันอยู่ไกลเกิน7
พี่ทันปะไม่
วิอะน้องไม่ทันไม่ทันอยู่แล้วเราต้องไป
เออ ไม่ทันไม่ทัน
ไกลเกินอ่ะ
โอ้โห
อืมมัน7 วิเว้ย7 วิไปทีมันทัน
อยู่ตั้งไกล
มันมีทีพีด้วยทีพี11 วิ10 กว่าวิเลย
ทีพีกูมีแต่ไม่มีวอร์ดตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยสวยคุณไทย
ไปใกล้สุดก็วิ่งไม่ทันนะ
อืม
ตอนนี้มันเป็นตัวเวทเยอะเกินทอง
ช่วยกูด้วยครับช่วยกูด้วยครับช่วยกูด้วยครับ
อย่าดีดีมานะหนีจังเลย ดอ
จะฆ่าได้แล้วว่า
ไม่นะ เพื่อนกู
มันลุมกูสามคนอ่ะมาร์ค
ทำไป
สวย โอ้โอ้โอ้อะไรวะน่ะ เอ้า <laughs> กูมาอยู่เรื่องนี้ได้ไงวะ
เออมึงกูอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
อ๋อโดนวาร์ปอะไร เฮ้ยอะไรตามหลังกูมาวะน่ะ เอ้ยตัวตามหลังตัวตามหลัง
โอ้โหเยอะจังอ่ะใครวะ
ไม่นะไม่นะ
อือหืออื้อหือ <laughs> เห็นว่ากูโดนอะไร
เห็นไอ้เหี้ย นั่นคือเหตุผลที่ทำไมกูอยากเล่นโอลาฟ
เอ้า มึงเกาะมาจากไหนอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมมันวาร์ปกู
ทีพีไง ทีวีใส่ลูกไงทีวีใส่ลูกมาทาย
โอ้
มันทีวีใส่ลูกมาทาย
โอ้อะไรวะ
สวยโลดโดดเอาวันโลดเอาวัน วันเดี๋ยวกูไปจัดการตัวกลาง
ทั้งวันทั้งวันพี่
การตัวกลางเอง
มานาไม่มีแล้วไม่เป็นไรได้อยู่
พี่หาแล้วสวัสดีลูกพี่
เอ้าใครมาสวัสดีครับ
ไปเรียน กูอยากจัดการเคลินกูไปเจอนะฮะ what the fuck เฮ้ยเนา อะไรพี่เนาครับ แวบ
รักมานี่
ว้า
กูไปช่วยเพื่อนกูดีกว่า
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเคลินโดนไล่ อ่าเอาว่าวิทยาถึงจะโดนสามตัวลุมก็เถอะวิทยา
อ้อมึงไงเอ้ย
โอ้ยมึงยิงใส่กูเหรอไอ้สัตว์
วิ่งใส่ทุกคนเลย
ยิงใส่กูเหรอไอ้เหี้ยมึงเมื่อกี้มึงโดนกูแน่มึงอยู่นี่เองอยู่นี่เองมึงไอ้เหี้ยมานี่ไอ้สัตว์
เออเอาเอาเอา
นี่ไงมานี่
ทำอะไรกูไอ้สัตว์ทำอะไรกูมึงไอ้เหี้ย
เก่งทุกคนเลยเวน
ขารักได้แล้วขารักแล้ว
มึง
โอ้ยเหี้ยวิ่งมาแล้วเหี้ยตัวจิ๋วรถมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทำไมกูสู้ได้มึงไปเอาตัวอื่นเถอะ
โอ้โห
มันมีคนเทมามีคนเทลงมา
ใคร ใครถูก
นี่ไงคน
นึกว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามันเอามันเอามัน
ใครก็ได้ใครก็ได้ไม่ใช่มัน
สวย เอามันเอามันเอามัน ได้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 
เออได้
อ๋ออ๋อ
เกือบตายเกือบตาย
ถอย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 
นี่วาร์ปอะไรอะบวย
มีภาพมาร์คมีภาพตานี้มีภาพอีกแล้วเหรอ
พูดคำนี้อีกเหรอ พูดคำนี้ดีเลยแต่หยอกทุกทีแล้วเว้ย
โอ้โหแล้วไปลุมภูไทยกูสามสี่ตัวมึงบ้าไหมเนี่ย
มันว่าพูดไทยกูส่งกันแล้วพอดี
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
อีข้างบนมาดีข้างบนน่ะ ฮะโหลดเอาไหม
เออ
มึงหนีไปไหนฮะหนี
มาแล้วมาแล้ว
ต่อยต่อย
ไปไหนไปไหนเยี่ยมไปไหนไอ้สัตว์
โอ้ยกวนตีไม่ทัน
มันมีกัดกูด้วยนะอ๋อ ไอ้ที่หมายช่วยกลับบ้าน
เฮ้ยมันมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อมาร์คมันลดแม็กให้พี่มันลดแม็กให้พี่ ลดแม็กให้พี่เหรอ
สวยไม่ทัน
เทียนล่างหนัก กูได้ไหมเอาลง ข้างบนวะโหลดอะไรคนเดียวเลยโอ้แม่งวาร์ปกลับแล้วอ่ะวาร์ปกลับแล้ววาร์ปกลับแล้ว
ได้ วันนี้ไอ้นี่มาแล้วไง
ของกูยังไอสัตว์ของกูมากี่ชิ้นเองไอ้เวน
ของพี่เต็มแล้วอะ
เร็วเหลือเกิน
ขาดอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว
ชาติมันไม่เต็ม
ไปล่างก็ได้เดี๋ยวไปล่างให้
เล่นบนกูเล่นเองไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ยโดนตีดี โดนใบอ่ะพี่โดนใบ
อ่า
เออดีนะฆ่าทันนะไม่งั้นตายหมด
เออเอาเลยนะ ที่หมาแล้วที่หมาแล้วที่หมาแล้วสามตัวรถที่เหลือ ทีนี้อ๋อ
โอ้
กูก็เก่งเลย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปละบาย